ท้ายครับพุทธวจนะจะอ่านยังไงให้เข้าใจได้ง่ายพระคุณเจ้ามีเทคนิคหรือมีเคล็ดลับในการที่อ่านให้เข้าใจได้ง่ายๆไหมครับอ่านแล้วบางทีเป็นงงครับอาจารย์
อ่าฮะ ไม่มี วิธีอ่านก็คือ เข้าใจเท่าที่เข้าใจ นะ โยมเข้าใจแค่ไหนคือเอาแค่นั้น อ่านยิ่งมากจะยิ่งเข้าใจมาก เพราะ มหาบุรุษประเภทสัมมาสัมพุทธะเป็นผู้เดียวในโลก ที่ทำคำพูดได้สมบูรณ์คำพูดสมบูรณ์ทั้งชีวิตหมายถึงอะไร อ่านไปเถอะเดี๋ยวเจอเองว่าไอ้ตรงไหนยากผู้เจ้าจะมีอธิบายไว้หมด ซึ่งไม่มีใครในโลกนี้สามารถทำคำพูดได้แบบนี้ ค้นหาคำตอบได้จากคำของพระองค์เอง เกิดโยมอ่านไป ผู้เจ้าบอกให้ปล่อยวางขันธ์ห้า แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยขันธ์ห้าคืออะไร ใจเย็นๆอ่านไปเรื่อยๆผู้เจ้าจะมีอธิบายขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยสัญญาคืออะไรสังขารคืออะไรใจเย็นๆอ่านไปเรื่อยๆ นะผู้เจ้าจะไล่อธิบายตั้งแต่ รูปคือ กริยาที่แตกสลายได้เพราะความร้อนหนาวเย็นหิวกระหายเรียกว่ารูป โยมลองให้ภิกขุ10รูปอธิบายคำว่ารูปให้นิยามของคำว่ารูปสิ โยมว่าภิกขุ10รูปจะพูดเหมือนกันไหม มันจะพูดไม่เหมือนกัน เหมือนอาตมาให้ทุกคนเนี่ยอธิบายไอ้แท่งนี้สิ แล้วทุกคนก็บอกสีดำมันเรียวๆผอมๆอ้วนๆอะไรก็ว่ากันไป10คนจะไม่เหมือนกัน แต่ผู้เจ้าเมื่อพูดบัญญัติแล้วไปอากาลิโกนะ นั้นอะไรคือสิ่งที่เรียกว่ารูปอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าเวทนา อะไรคือสิ่งที่เรียกว่าสัญญา อะไรคือสิ่งที่เรียกว่าสังขารวิญญาณ ตรัสบอกไว้หมดเลย ดังนั้นไม่เข้าใจอะไรใจเย็นๆอ่านไปเรื่อยๆ เข้าใจเท่าที่เข้าใจ หาเรื่องสนุกๆอ่านในนั้นนะอุปมายกเต่าตาบอดนะ100 ปีโผล่มาหายใจทีนึงเจอแอกไม้ไผ่ สนุกดีอ่านตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆกระจายไปอาตมาก็อาศัยอย่างนี้แหละ นะ ท่านพุทธทาสก็แนะนำอย่างนี้ อ่านเท่าที่เข้าใจเข้าใจแค่ไหนเอาแค่นั้น เพราะเข้าใจเพียงบทเดียวก็ หลุดพ้นได้แล้ว
อย่างที่พุทธเจ้าท่านพุทธบัญญัติการทอดกฐินเนี่ยต้องมีภิกษุสงฆ์จำพรรษา ในอารามนั้นครบไตรมาส5 รูปขึ้นไปถึงจะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แหละครับ
นี่จำผิดอีกแล้ว ไม่ผิดหรอกพระเขาใช้กันผิด
ครับ
นี่เป็นคำแต่งใหม่แล้วพระทุกวันนี้ก็ใช้5 รูป
ครับ
แต่จริงๆ4 รูป
4 รูปอะครับ
ผู้เจ้าบัญญัติว่า ภิกขุ4 รูปทำกรรมทั้งปวงได้ยกเว้นอะไรบ้างไม่มียกเว้นกฐิน นะ รับกฐินได้
แล้วถ้านิมนต์ถ้าไม่ครบแล้วนิมนต์ที่อื่นมาก็บอกว่ามีข้อยกเว้นไม่ทราบว่าใครจะยกเว้นได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้นนะฮะที่จะยกเว้น กฎ
ไม่มี
เคยถามท่านเจ้าคุณท่านบอกมีข้อยกเว้นนิมนต์วัดอื่นมาร่วมก็ทอดได้
ก็เจ้าคุณใช้คำแต่งใหม่อ่ะเจ้าคุณก็บอกได้
ครับ ครับ
แต่เจ้าคุณไม่ได้ใช้คำพระพุทธเจ้า
ที่จริงแล้วไม่ได้เลยใช่ไหมต้องสี่รูป
ถ้าเป็นคำพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้
ครับ
นะ ขั้นต่ำคือสี่รูปนะ นั้น <coughs> กฐินเนี่ย ภิกขุในเขตเสมานั้นเท่านั้น ที่จะมีสิทธิ์ในผ้ากฐิน ภิกขุนอกเขตเสมานั้นไม่มีสิทธิ์ ไปนิมนต์มาก็ไม่มีความหมายนะ
ก็ไม่เป็นกฐินเป็นแค่ผ้าป่า
ไม่เป็นกฐินเป็นแค่กา
ถวายทานธรรมดา
รถวายผ้าจีวร
ธรรมดาครับ
ใช่เพราะกฐินต้องมีการ วัดผ้า กะผ้าตัดผ้า ซักเย็บย้อม ทำเป็นผืนผ้าให้เสร็จในวันนั้น
ครับ
ไม่ใช่ผ้าสำเร็จรูปด้วยนะ ทุกวันนี้บางทีซื้อผ้าสำเร็จรูปไปถวายก็ผิดอีก ผิดวินัยอีก
ต้องทำเป็นจุลกฐินที่ต้องทำภายในวันนั้นให้เสร็จใช่ไหม
ไม่มีคำว่าจุลกฐิน
ไม่มีครับ
กฐินคือกฐินอย่างเดียว
ครับ
จุลกฐินนี่ก็แต่งใหม่ นะ กฐินคือกฐินเท่านั้น นะ อย่างเงี้ย ไอ้บางคนทำเกินอีก
และการ ครับ
เอาตั้งแต่ทอผ้าไปเลยปลูกฝ้ายทอผ้านั้นก็เกินไปอีกนะ พระเจ้านับตั้งแต่รับผ้าผืนผ้ามา ถึงมือแล้วก็ถึงจะเริ่มตัดเย็บย้อม
และการทำให้เสียสีนี่คือการย้อมเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่
ทุกวันนี้ที่เอาปากกามาแล้วเรียกว่าพินทุทำให้เป็นวงกลมทำให้ผ้าเสียอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนั้นแต่งใหม่
ครับ
นะคำแต่งใหม่เห็นนะคำแต่งใหม่มันโอ้โหมันเสียหายมากนะมันแต่งไปเรื่อยเลย มันเอาง่ายเข้าว่า นะ คำพุทธเจ้าบัญญัติอย่างนี้ว่า อันหนึ่งภิกขุรับจีวรมาใหม่ พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง คือของเขียวครามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ ถ้าภิกขุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสีสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวรใหม่เป็นปาจิตตี ปรับอาบัติปาจิตตีและ สิกขาบทนี้อยู่ในปาติโมกข์ด้วย นะ ภิกขุจะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ เพราะต้องนำมาสวดทุกกึ่งเดือน ถ้าภิกขุรูปใดเคยฟังปาติโมกข์มาอย่างน้อย 2-3 คราวมาแล้ว อ้างว่าไม่รู้ผู้เจ้าให้ปรับอาบัติซ้ำไปอีก นะ เนี่ย
และที่มา2-3 วันนี้เขาออกมาว่าพระที่ห่มสีกักอะไรเข้ามาพระราชพิธีต้องห่มสีราชนิยมนะครับ อันนี้
จะไปเปลี่ยนพุทธบัญญัติได้ยังไง
เห็นประกาศมา 2 วันครับ
นี่แหละทำมหาชนให้หมดสุข นะ ไปบัญญัติสิ่งที่ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัติ พระศาสดาบอกเลยคุณจะเป็นภิกขุรูปใดก็ตามในโลกเนี่ยเป็นอรหันต์เป็นอะไรก็ตาม บอกภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ถ้าโยมที่นั่งอยู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นภิกขุทั้งหลาย แล้วผู้เจ้าก็พูดว่าภิกขุทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว จักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น มันแทบไม่ต้องแปลเลยนะ อย่าบัญญัติเพิ่มนะ อย่าเพิกถอนนะ มันต้องตีความอะไรเนี่ย มันไม่ต้องตีความเลย อย่าไปเพิ่มเติมอะไรพระศาสดา เราขาดหิริโอตตัปปะความละอายและความเกรงกลัวในพระศาสดา ก็แต่งไปเหอะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัป เราไม่เอาด้วย
แล้วสมัยพุทธเจ้าท่านครองจีวรแบบธรรมยุทธ์หรือมหานิกายยังไงแบ่งไหมฮะ รู้สึก ธรรมยุทธ์มากำหนดเมื่อร.4นี่ใช่ไหมครับ บิดซ้ายบิดขวา
อ้าวแล้วทำไมไม่บอก ของญี่ปุ่นอีก200กว่านิกายอ่ะ
ครับ
มันจะเอามาตรฐานเรื่องนิกายมาเป็นตัวตั้งเหรอโยม ประเทศไทยคือเจ้าของศาสนาพุทธเหรอ มันไม่ใช่
ครับ
เราเคยไปหาอยู่ว่าผู้เจ้าให้ห่มยังไงไม่มี
ไม่มีฮะ
มีแต่ว่าให้ห่มเป็นปริมณฑล นะ ปริมณฑลก็กะเอาว่าเอ๊ะมันประมาณไหน ก็เลย พิจารณากันเอาเองว่าประมาณแขน นะ ประมาณคอ ขาก็ประมาณครึ่งแข้งอย่างนี้ อันนี้ก็พูดเองนะ แต่ผู้เจ้าบอกให้ห่มให้เรียบร้อยเป็นปริมณฑลนะ แล้วก็มีการห่มเนี่ย ถ้าจะออกนอกเขตเสมาต้องห่มปิดสองไหล่ อย่างเนี้ย นั้นพระที่ออกมานอกเขตเสมาแล้วห่มเฉียงบ่า อันนี้ไม่ถูก นะ มันจะมีเป็นจุดๆเหมือนกันที่มีความชัดเจน นะอย่างเนี้ยอย่างอื่นเนี่ยคือทำยังไงก็ได้ผ้ามีผืนสี่เหลี่ยมอย่างเนี้ย จะพันกายยังไงให้เป็นปริมณฑล ไม่ได้มีรายละเอียดบอกไว้
อีกข้อครับปรินิพพานนะครับ ถ้ายังไม่
อ่าฮะ
ละจากโลกนี้แล้วปรินิพพานได้ไหมครับดูตามศัพท์แล้วน่าจะต้องดับขันธ์ปรินิพพานนี่คือดับหมดทุกทั้งขันธ์ห้าใช่ไหมแต่บางอาจารย์ท่านสอนว่าอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็สามารถ นิพพานได้อันนี้คำว่านิพพานสมัยพุทธเจ้าเป็นยังไงครับ
อ่าฮะ ก็ต้องถามอาจารย์ท่านนั้นให้เอาพุทธวจนะมาพูด ใช่ไหม
ครับ
ว่าปรินิพพานหมายถึงอะไร ปรินิพพานเนี่ยเวลาเราเรียนหนังสือสมัย เด็กๆกันมาเนี่ยปรินิพพาน เขาจะหมายถึงการตายของผู้เจ้าอย่างเดียวถูกต้องไหม
ครับ
ศัพท์เราจะรู้แค่นั้น แต่พอมาดูคำสอนของตถาคต ปรินิพพานเนี่ยเจอผู้เจ้าใช้เนี่ยสามแง่มุม นะ หนึ่ง เป็นการบรรลุธรรมในขั้นสุดท้าย เป็นอรหันต์ใช้ปรินิพพานเหมือนกัน อันที่สอง นะ สาวกตาย ก็ใช้ปรินิพพาน เช่นพาหิยะ สารีบุตร ตายก่อนผู้เจ้า จุนทะสมณเณร เอาบาตรจีวร มาให้พระอานนท์ดู สารีบุตร เสียชีวิตละ พระอานนท์ก็เอามาให้ผู้เจ้าดู ผู้เจ้าบอกสารีบุตรปรินิพพานแล้ว ผู้เจ้าใช้ปรินิพพานกับสาวกอีกเหมือนกัน นะ ปรินิพพานใช้กับผู้เจ้าอีกเหมือนกัน ดังนั้นนี่ใช้ได้สามแง่มุมละ ก็ไม่เหมือนกับที่เราเรียนมาเห็นไหม หรือไม่เหมือนกับที่อาจารย์คนไหนพูด อาจารย์คนนั้นพูดอาจารย์คนนั้นต้องทำยังไงต้องเข้าไปตรวจพุทธวจนะว่าตถาคตใช้ศัพท์นี้ยังไง เข้าใจไหม อย่าพูดขึ้นเองลอยๆเป็นคำพูดเป็นวาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะ บอกเปรียบนรกเป็นทุกข์แล้วบอกเปรียบสวรรค์เป็นสุขนี่ก็บอกแหมอุปมายากเหมือนกันนะ เพียงเท่านี้แม้จะเปรียบอุปมาจนถึงสวรรค์เป็นสุขก็ไม่ใช่ง่ายนัก แสดงว่าในสวรรค์นี้สุขมากจริงๆนะ อาจอุปมาเปรียบได้หรือไม่สวรรค์เป็นสุขเนี่ย ต้องบอกว่า อาจเปรียบได้ ไปดูนรกแล้วมาดูสวรรค์บ้างไหม <laughs> ไม่งั้นมันห่อเหี่ยวใจเลยกัน <laughs> ต้องบอกว่าเปรียบเหมือนพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงประกอบด้วยแก้ว7ประการและความสำลิดผล4อย่างจึงเสวยสุขสมนัตอันมีสิ่งประกอบนั้นเป็นเหตุได้พระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยแก้ว7ประการเป็นไฉนพระราชามหากษัตริย์ในโลกนี้ผู้ทรงได้มุรุธาภิเษกแล้วทรง สงสนานพระเศียร ทรงรักษาอุโบสถในดิถีที่15ในวัน นั้นเป็นวันอุโบสถ เมื่อประทับอยู่ในพระมหาปราสาทชั้นบนย่อมปรากฏจักแก้วทิพย์ มีกำตั้งพัน พร้อมด้วยกงและดุม ในบางสำนวนเขาใช้คำว่าซี่มีซี่ จักรมันมีซี่ พร้อมด้วยกงและดุมบริบูรณ์ด้วยอาการทุกอย่างครั้นทอดพระเนตรแล้วได้มีพระราชดำริดังนี้ว่า ก็ เราได้สดับมา ดังนี้แลพระราชาพระองค์ใด เป็นผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วทรงสงสนานพระเศียรทรงรักษาอุโบสถในดิถีที่15ซึ่งวันนั้นเป็นวันอุโบสถเมื่อประทับอยู่ในพระมหาปราสาทชั้นบน ย่อมปรากฏจักรแก้วทิพย์ มีกรรมตั้งพันพร้อมด้วยกงและดุมบริบูรณ์ ด้วยอาการทุกอย่างพระราชานั้นย่อมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหรือหนอ พอได้รับแต่งตั้งเป็นกษัตริย์เนี่ยซึ่งในวันอุโบสถพอขึ้นไปที่ปราสาทปรากฏว่า ได้พบกับจักรแก้วนะ ซึ่งอันนี้ก็ปรากฏโดยกรรม นะ ภิกขุทั้งหลายต่อนนั้นพระองค์เสด็จลุกจากราชอาสน์ทรงจับพระเต้าน้ำด้วยพระหัตถ์ซ้าย ทรงหลั่งลดจักรแก้วด้วยพระหัตถ์ขวารับสั่งว่าจงพัดผันไปเถิดจักรแก้วผู้เจริญ จักรแก้วผู้เจริญจงพิชิตให้ยิ่งเถิดลำดับนั้นจักรแก้วนั้นก็พัดผันไปทางทิศตะวันออก <coughs> พระเจ้าจักรพรรดิพร้อมด้วยจตุรงค์ คินีเสนาก็เสด็จตามไป จักรแก้วประดิษฐานอยู่ณประเทศใดพระเจ้าจักรพรรดิก็เสด็จเข้าประทับณประเทศนั้น พร้อมด้วยจตุรงคินีเสนา บรรดาพระราชาที่เป็นปฏิปักษ์ในทิศตะวันออก เข้ามาเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิแล้วทูลอย่างนี้ว่า เชิญเสด็จเถิด มหาราชพระองค์เสด็จมาดีแล้วมหาราช ข้าแต่มหาราชแผ่นดินนี้เป็นของพระองค์ขอพระองค์จงสั่งการเถิด พระเจ้าจักรพรรดิสั่งการว่าอย่างไร นะ พระเจ้าจักรพรรดิสั่งให้คนรักษาศีลห้าเห็นนะ มีอำนาจ ถึงขนาดนี้นะ ท่านทุกคนไม่ควรฆ่าสัตว์ไม่ควรลักทรัพย์ที่เจ้าของมิได้ให้ ไม่ควรประพฤติผิดในกามไม่ควรพูดเท็จไม่ควรดื่มน้ำเมา ท่านทั้งหลายจงครอบครองบ้านเมืองกันตามสภาพที่เป็นจริงเถิด นะ คือให้พระราชาเมืองนั้นนะปกครองเมืองไปเถอะนะแต่ให้รักษาศีลห้า เรามาดูบางที คนเราขึ้นเป็นผู้นำณวันนี้บอกว่าโอ้ไม่กล้าชวนคนทำความดี อายที่จะชวนคนทำความดีนะ จริงๆต้องดูพระเจ้าจักรพรรดิ ในอดีตเป็นตัวอย่างว่า พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยกล้าชักชวนให้คนทำความดี นะ เดี๋ยวนี้พอจะชักชวนให้คนทำดีก็โอ้ยเป็นมหาแล้วเหรอจะไปเป็นแม่ชีแล้วเหรอเนี่ยนะ ไอ้คนชวนก็อายอีกแล้วนะ ไม่กล้าชวนเห็นนะ พระเจ้าจักรพรรดิกล้านะ เวลามีอำนาจปุ๊บเนี่ย ชักจูงคนให้ตั้งอยู่ในความดีเนี่ยมันเป็นความประเสริฐมากเลย นะ เหมือนพระเจ้าจักรพรรดิเลยนะ บรรดาพระราชาที่เป็นปฏิปักษ์ในทิศตะวันออกเหล่านั้นแลได้กลายเป็นผู้สนับสนุนพระเจ้าจักรพรรดิ ต่อจากนั้น ได้พัดผันนะจักแก้วเนี่ยนั้นได้พัดผันไปจด สมุทรด้านทิศตะวันออกแล้วพัดกลับ นะแล้วกลับขึ้นพัดผันไปทิศใต้ นะพัดผันไปจด สมุทรด้านทิศใต้แล้วกลับขึ้นพัดผันไปทิศตะวันตกนะ แล้วกลับพัดผันขึ้นไปทิศเหนือ พระเจ้าจักรพรรดิก็ พร้อมด้วยนะกองทัพก็เสด็จตามจักรแก้วไป พอไปประดิษฐานอยู่ณประเทศใดพระเจ้าจักรพรรดิก็เข้าไป เสด็จไปประทับณประเทศนั้นพร้อมด้วย กองกำลังของท่านเนี่ยนะ บรรดาพระราชาที่เป็นปฏิปักษ์ในทิศเหนือนะ แต่ละทิศเนี่ยก็มาเข้าเฝ้า แล้วก็ทูลเชิญให้ พระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยปกครองแผ่นดินนี้ไปเลย พระเจ้าจักรพรรดิก็สั่งการเหมือนเดิมนะว่า ให้ท่านเนี่ยอยู่ปกครองแผ่นดินนี้ไปนั่นแหละ แต่ให้ทุกคนเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์นะ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มน้ำเมา นะ <coughs> ก็ในรักษาศีลห้า บรรดาพระราชาที่เป็นปฏิปักษ์ในทิศเหนือเหล่านั้นได้กลายเป็นผู้สนับสนุน พระเจ้าจักรพรรดิครั้งนั้นแลจักรแก้วนั้นพิชิตยิ่งตลอดแผ่นดิน มีสมุทรเป็นขอบเขตแล้วกลับมาสู่ราชธานีเดิม ประดิษฐานอยู่เป็นเหมือนลิ่มสลัก พระทวาร ภายในพระราชวังของพระเจ้าจักรพรรดิทำให้งดงามอย่างมั่นคงอยู่ ภิกขุทั้งหลายย่อมปรากฏจักรแก้วเห็นปานนี้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ ประการอื่นยังมีอีกพระเจ้าจักรพรรดิย่อมปรากฏช้างแก้ว เป็นช้างหลวงชื่ออุโบสถ เผือกทั่วสัพพางกาย มีที่ตั้งอวัยวะทั้งเจ็ดถูกต้องดีมีฤทธิ์เหาะได้ ครั้นพระเจ้าจักรพรรดิทอดพระเนตรเห็นแล้วย่อมมีพระราชาฤทัยโปรดปรานว่า จะเป็นยานช้างที่เจริญหนอ พ่อมหาจำเริญถ้าสำเร็จการฝึกหัดต่อนั้น ช้างแก้วนั้นจึงสำเร็จการฝึกหัดเหมือนช้างอาชาในตัวเจริญ ที่ฝึกปลือดีเป็นเวลานานภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อจะทรงทดลองช้างแก้วนั้น จึงเสด็จขึ้นทรงในเวลาเช้าเสด็จเวียนรอบปฐพีมีสมุทรเป็นขอบเขต เสด็จกลับมาราชธานีเดิมทรงเสวยพระกรยาหารเช้าได้ทันเวลา ภิกขุทั้งหลาย ย่อมปรากฏช้างแก้วเห็นปานนี้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ โอ้ก็เท่ากับ ตีซะว่าทวีปเอเชียทั้งทวีปอะเนาะ มีมหาสมุทรล้อมรอบเนี่ย ปรากฏว่าช้างแก้วเนี่ยก็ วนรอบทวีปนี่ นะ แป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ยตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ก็ยังอยู่ในเวลาอาหารเช้า กลับมาทานอาหารเช้าทัน โอ้เร็วน่าดูนะ ม้าแก้วก็เหมือนกัน ม้าแก้วนี่ขาวปลอดแต่มีศีรษะดำเหมือนกา เส้นผมสลวยเหมือนหญ้าปล้อง มีฤทธิ์เหาะได้ เนี่ยทดลองเหมือนกันนะ เหาะไปเร็วเท่าช้างแก้วเหมือนกัน กลับมาทานอาหารเช้าทัน นะมณีแก้วนางแก้วนะ มณีแก้วเป็นยังไงเป็นแก้วไพฑูรย์งามโชติช่วงแปดเหลี่ยมอันเจรไนไว้อย่างดีมีแสงสว่างแผ่ไป โยชน์หนึ่งโดยรอบ ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อจะทรงทดลองมณีแก้วนั้นจึงสั่งให้จตุรงคินีเสนายกมณีแก้วขึ้นเป็นยอดธง <coughs> แล้วให้เคลื่อนพลไปในความมืดทึบของราตรีชาวบ้านที่อยู่รอบๆพากันประกอบการงานด้วยแสงสว่างนั้นสำคัญว่าเป็นกลางวัน มณีแก้วสว่างมากเลย อีกประการหนึ่งพระเจ้าจักรพรรดิย่อมปรากฏนางแก้ว รูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความงามแห่งผิวพรรณอย่างยิ่งไม่สูงนักไม่ต่ำนักไม่ผอมนักไม่อ้วนนักไม่ดำนักไม่ขาวนัก ล่วงผิวพรรณของมนุษย์ <coughs> แต่ยังไม่ถึงผิวพรรณทิพย์ ผิวพรรณดีกว่าของมนุษย์แต่ไม่ถึงผิวพรรณของเทวดา นะ นางอัปสรจะมีอีกพระสูตรหนึ่งเปรียบเทียบกับนางอัปสรนะ ว่า นางแก้วของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยไม่เทียบชั้นไม่ได้กับนางอัปสรนะ แต่ดีกว่ามนุษย์ทั่วไป สัมผัสปุยนุ่นหรือ ไม่ถึงผิวพรรณเป็นทิพย์มีสัมผัสทางกายปานประหนึ่งสัมผัสปุยนุ่นหรือปุยฝ้าย นางแก้วนั้นมีตัวอุ่นในคราวหนาวมีตัวเย็นในคราวร้อน มีกลิ่นดังกลิ่นจันฟุ้งไปแต่กายมีกลิ่นดังกลิ่นอุบลฟุ้งไปแต่ปาก นางแก้วนั้นมีปกติตื่นก่อนนอนทีหลังคอยฟัง บรรหารใช้คอยฟังการรับใช้อะนะ ประพฤติถูกพระทัยทูลปราศัยเป็นที่โปรด เป็นที่โปรดปรานต่อพระเจ้าจักรพรรดิ และไม่ประพฤติล่วงพระเจ้าจักรพรรดิแม้ทางใจไฉนเล่าจะมีประพฤติล่วงทางกายได้ภิกขุทั้งหลายย่อมปรากฏนางแก้วเห็นปานนี้แก่พระเจ้าจักรพรรดิ แล้วก็ปรากฏข้าบดีแก้ว ย่อมปรากฏข้าบดีแก้วผู้มีจักษุเพียงดั่งทิพย์เกิดแต่วิบากของกรรมปรากฏ ซึ่งเป็นเหตุให้มองเห็นทรัพย์ทั้งที่มีเจ้าของทั้งที่ไม่มีเจ้าของได้ เขาขอเข้าเฝ้าพระเจ้าจักรพรรดิแล้วกราบทูลอย่างนี้ว่าขอเดชะ พระองค์จงเป็นผู้ขวนขวายน้อยเถิดข้าพระองค์จักทำหน้าที่การคลังให้พระองค์ เรื่องเคยมีมาแล้วพระเจ้าจักรพรรดิเมื่อจะทรงทดลองข้าบดีแก้วนั้นจึงเสด็จลงเรือพระที่นั่ง ให้ลอยล่องกระแส น้ำกลางแม่น้ำคงคา แล้วรับสั่งกะข้าบดีแก้วดังนี้ว่าดูก่อนข้าบดีฉันต้องการเงินและทอง ข้าบดีแก้วกราบทูลว่าข้าแต่มาราชาถ้าเช่นนั้นโปรดเทียบเรือเข้าฝั่งข้างหนึ่งเถิด พระเจ้าจักรพรรดิตรัสว่าข้าบดีฉันต้องการเงินและทองตรงนี้แหละ ทันใดนั้นข้าบดีแก้วจึงเอามือทั้งสองหย่อนลงในน้ำ ยกหม้อเต็มด้วยเงินและทองขึ้นมาแล้วกราบทูล